สว,ส,สวัสดีค่ะคณิตจ้นานันนๆนะคะปูค่ะชอบของพวกเรานะคะก็ทําเกี่ยวกับอาหารภาษาวัฒนธรรมนี้เนี่ยก็ถือโอกาสว่าเราเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะก็เลยจะพาพี่นานแะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปดูร้านหนึ่งกันค่ะและร้านนั้นก็คือร้านลับปิ้นพายนั่นเองค่ะซึ่งร้านเนี่ยก็ถือว่ามีเดลิเวอรีเนาะใช่เลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยค่ะ และร้านนี้นะคะก็มีแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากาซัป,ปโปโรที่ญี่ปุ่นเลยค่ะซึ่งมีสโลแกนที่ดีมากเลยสโลแกนคืออะไรคะอันดับแรกนะคะจะใช้วัตถุดิบชั้นเยี่ยมค่ะอันดับที่2ก็คือเวลาและควพามพยายามอันดับสุดท้ายนะคะเป็นพายที่นําออกใหม่ทุกวันค่ะก็คือทําสดๆใหม่ๆทุกวันเลยนะคะก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่พิถีพิถันมากเลยนะคะยอยากกินแล้วอ่ะไว้วเราไปลองกันดีกว่าค่ะ น้ำปูกักก่อนกินนะคะแล้วก็อย่าลืมพูดคำว่าอิตาดาคิมัสค่ะอิตาดาคิมัสโอเคไปกินกันเลย เลยอ่ะปงข้างบนมานะคะม,มันเหมือนมันจะมีตัวไซรัปเนาะใช่เป็นแบบกลิ่นแอปเปิลแอปเปิลน่ะใช่มันมจะแบบว่าเชื่อมเชื่อมหวานหวานหอมหอมเขาบอกเลยว่ากลิ่นของพายมันแบบหอมมากเอาแบบใครที่ชอบกลิ่นพายนะคะน่าจะไปลองเลยเพราะว่าถือว่าแป้งหรือว่าอะไรพวกนี้ทำาได้ดีมากขอให้สร้อยมาเยอะมากใช่เดี๋ยวยังไงนานๆกับน้ำปุ้นนี่นะคะ พอตัวไปกินก่อนอตอนนี้นะคะเราก็ได้กินอิ่มกันแล้วค่ะทุกคนใช่แล<ม>้วถือว่าอร่อยมากๆเลยนะคะใช่ค่ะแล้วเปิ้ลพายร้านนี้เนี่ยใช่แล้วแล้วก็เพื่อนๆรู้ไหมคะภาษาญ,ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเวลากินเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะพูดคำว่าโกจิโซซามาเดชิตะค่ะเอ่อโกจิโซซามาเดชิตะสำหรับใครนะคะที่อยากกินเอ,อ่ัลเปิ้ลพายเหมือนเรานะคะก็สามารถติดตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเราลงไว้ให้นะคะใช่แล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเพื่อนทีด้วยค่ะใช่แล้วค่ะวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายนัน่าสวัสดีค่ะพบกับรายการนันนาโนริฮงโกเคียิสเดยเอวันนี้นะคะนานามาพร้องกับนักเรียนใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะคณิติวาโฟเดสเซคะปูเนี่ยมีคําถามค่ะอย่างเมื่อกี้เนี่ยเรากินลาบเปิ้ลพายไปถ้าเกิดว่าเราจะไปสั่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าจะบอกว่าเอ่อขอสั่งหรือว่ามีเมนูอะไรแนะนําเนี่ยต้องพูดว่าอะไรบ้างคะก่อนอื่นนะคะถ้าจะพูดว่าขอสั่งอาหารด้วยค่ะการเรียกเขานะคะก็จะใช้คําว่าสึมิมาเซนก็คือเหมือนกับเป็นงานขอขอโทษนะคะใช่สึนิมาเซนใช่แล้วแล้วถ้าจะบอกว่าขอสั่งอาหารด้วยนะด้วยได้ไหมคะก็จะพูดขาว่า จูโมงおอいしますขอโทษนะค่ะจูโม่お願いしますโอเคมั้ง <laughs> ฮ่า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 แล้วต่อไปใช่ไหมคะ้ะปุ้ยอยากจะถามว่าอาม,มีเมนูอะไรแนะนําบ้างคะถ้ามีเมนูอะไรแนะนําบ้างเนี่ยค่ะภาษาญี่ปุ่นก็จะพูดว่าโอซึซึหมายว่านั่นเดสกาโอซึซึหมายว่านั่นเดสกาใช่แล้วคะ่ะทุกคนก็คือมีเมนูอะไรแนะนําบ้างนั่นเองนะคะแล้วถ้าเกิดจะถามราคาล่ะคะราคาเนาะอันนี้เป็น อะไรอะเหมือเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะรู้เนาะเราต้องรู้ราคาใช่รู้ราคาก็ใช้คำว่าโคเรวาอิคุระเดสกาไปพีละกันนะคะโคเรวาโคเรวาอิคุระเดสกาอิคุระเดสกาเออเป็นแปลว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่อันนี้ราคาเท่าไหร่นั่นเองก็สําหรับใครนะคะที่มีแพลนจะไปญี่ปุ่นหรือว่าอยากจะสื่อสารภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็ลองเอาคําที่นานาเซนเซ่เนี่ยไปใช้ดูได้นะคะใช่ค่ะทุกคนบายบาย อย่าลืมนะคะก่อนไปเนี่ยเราต้องทำไงคะกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนทีค่ะบ๊ายบาย